มาต่อกันที่เรื่องของคุณกันจอมพลัง คุณกันเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใช้คำพูดเลือกคำพูดแล้วก็รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากความเสียเปรียบณตอนนั้น อย่างกรณีมักจะชอบยกเรื่องของความลำบากของกองทัพความลำบากของประชาชนเวลาโดนจี้จุดโดนข้อสงสัยอะไรก็ตามเขามักจะยกเรื่องความลำบากเหล่านี้ เมื่อยกเรื่องความลำบากเหล่านี้กลายเป็นว่าคนจะเป็นสงสารแทนโอ้ยคุณกันไปเจออะไรแบบนี้มาคุณกันอุตส่าห์ช่วยประชาชน อย่างเช่น กรณีที่คุณไอซ์ คุณไอซ์ลักชนกเนี่ยไปถามในรายการคุณสรยุทธ์เข้าไปนั่งในรายการแล้วคุณกันเนี่ยโฟนอินนะโทรเข้ามาคุยกันคุณไอซ์ก็ถามว่าทำไมคุณกันถึงมีสิทธิพิเศษในการใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวง คุณกันก็ตอบกลับว่าโอ้อันนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเจอประชาชนลำบากมันมีเรื่องของน้ำท่วม ประชาชนเขาอยู่กันแบบนั้นผมไม่ไหวจริงๆถ้าคุณไอซ์เนี่ยมองว่ามันผิดอยากจะดำเนินคดีผมดำเนินคดีเลย แต่ผมจะยอมการที่ผมทำให้ประชาชนสบาย หายจากความลำบากแต่ผมโดนคดีผมก็ไอ้ทรงๆนั้นอ่ะเขาจะสื่อให้ประชาชนเห็นว่าเขาจะยอมแลกเขาทำให้ประชาชนเนี่ยหายจากทุกข์โดยที่ตัวเขาเองโดนคดีเนี่ยเขายอม เทียบให้เห็นแต่ความจริงจริงๆไม่มีใครอยากโดนคดีถ้าคุณทำผิดจริงเนี่ยคุณโดนอยู่แล้วไม่มีใครอยากไอ้วิธีแบบนี้วิธีการพูดแบบนี้มันแนวแนวเป็นการกดดันสสเป็นการกดดันคนไอ้ในตัวนั่นแหละว่า เนี่ยแหละฉันทำดีแต่คุณดันมาดำเนินคดีฉันเนี่ยเพื่อให้เกิดข้อเปรียบเทียบ
นะถ้าผมผิดส่วนไหนคุณไอซ์ดำเนินการผมได้เลยผมยินดีถ้าผมเอาข้าวให้ชาวบ้านอดกิน
อืม
ไม่มีข้าวกินให้เขามีข้าวกินให้
อืมอืม
เอาแล้ว
ผมถูกดำเนินคดีผมย้อนผมก็ทำ
ต้องไปเป็นสสเขมรแล้วอะ
อ่ะพูดนี้เลยผมชัดเจนผมเอาเลย
อืม
ไม่ไม่
เรื่องนี้
มันก็เลยดูเหมือนว่าคุณพยายามจะเอาสองเรื่องนี้มาให้ประชาชนเห็นว่าคุณเนี่ยช่วยคนแต่มีคนจะพยายามกลั่นแกล้งหรือแบบดำเนินคดีคุณ แต่คุณก็ยอมแลกนะต่อให้คุณอาจจะทำผิดกฎบ้างแต่คุณได้ช่วยประชาชนแต่คุณก็ยอมแลกมันกลายเป็นภาพลักษณ์ซึ่งคุณไอซ์ไม่ได้ถามว่าประชาชนเนี่ยลำบากยังไงคุณไอซ์ก็ถามแค่ว่าทำไมคุณถึงมีสิทธิพิเศษในการใช้เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรทั้งที่ปกติ มูลนิธิอื่นที่จะไปช่วยคนเนี่ยเขาใช้ไม่ได้นะคือไม่ได้บอกว่าช่วยคนผิด มูลนิธิอื่นเขาก็ช่วยคนเยอะแยะแต่เขาไม่เห็นได้สิทธิ์นี้ในการไปช่วยประชาชนแต่อันนี้คือคือคุณไอซ์เนี่ยไม่ได้โยงว่าคุณช่วยประชาชนแต่คุณไอซ์กำลังโยงว่าคุณน่ะมีสายสัมพันธ์กับกระทรวงเกษตรกับคุณธรรมนัสอะไรทรงๆนั้นเฉยๆ อีกกรณีหนึ่งเรื่องของการใช้คำพูดก็อย่างกรณีคุณณวัฒน์ ที่คุณณวัฒน์ไปงานแถลงข่าวของคุณกันจอมพลังแล้วก็ไปถามว่าไอ้เงิน ห้าหมื่น ที่ฉันบริจาคไปเนี่ยฉันจะได้คืนได้ไหมเพราะว่าคุณน่ะดูเหมือนเหมือนเป็นแค่พรีเซนเตอร์เดิมทีฉันก็นึกว่าบริจาคไปแล้วคุณก็คือเป็นเจ้าของมูลนิธิคุณคือประธาน แบบนี้ฉันรู้สึกว่าไม่โอเคฉันจะขอคืนได้ไหมคุณกันใช้เวลาคิดคำนี้สักพักนะอ่าอ่าอ่าคิดอยู่สักพักเลยจนกระทั่งมาตอบนะรู้จักเลือกใช้คำพูดว่าแนวๆว่าอ๋อเงินที่พี่เนี่ยโอนมา มันเอาไปสร้างหมดแล้วเอาไปสร้างถนนทำอะไรหมดแล้วแต่ถ้าพี่อยากได้คืนจริงๆเนี่ยผมจะควักส่วนตัวผมเนี่ยคืนพี่ โอ้โหดูแบบคุณกันเป็นคนดีมากเงินใช้ไปแล้วนะแต่เขาก็ยังคืนแต่ความจริงแล้วคุณกันก็รู้อยู่ก็เพิ่งแถลงไปว่าเงินของมูลนิธิยังเหลืออยู่เงินมูลนิธิที่บริจาคมาสองร้อยล้านอ่ะณตอนนี้ยังเหลือเงินข้างในอยู่เก้าสิบล้าน เก้าสิบล้านคืนแค่ห้าหมื่นคุณเฉือนเงินตรงนั้นคืนก็ได้ เพราะคุณไม่มีเงินสดในบัญชีอยู่คุณสามารถคืนเขาได้แต่ไหมเขาก็เลือกที่จะพลิกแบบนี้แทนว่าเงินคุณมาเอาไปทำถนนหมดแล้ว แต่คือผมก็ไม่รู้ว่าเงินคุณกันเขาบริหารยังไงนะอย่างบางครั้งเรื่องของโฟล์คลิฟต์ก็บอกว่าจะซื้อโฟล์คลิฟต์ไปไปมาๆออกข่าวว่าเป็นการเช่าโฟล์คลิฟต์ ก็เลยงงว่าเขามามีการตัดสินอะไรกันยังไง แล้วการซื้อกับการเช่าเช่ามันคุ้มกว่าหรอระยะยาวนะแล้วเป็นการเช่าระยะยาวถ้าระยะยาวจริงๆคุณซื้อไม่ดีกว่าหรอแล้วคุณซื้อกับแบบเช่ากับคนรู้จักไหม แล้วราคามันสมเหตุสมผลไหมนี่สำคัญมากในการแถลงเนี่ยแหละคุณกันเป็นคนฉลาดใช้คำพูดให้เกิดความเห็นใจเกิดความสงสาร แทนที่คุณจะชี้แจงให้ตรงประเด็นว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะเงินมูลนิธิเหลืออยู่ทำได้ไหมอ่ะการที่คุณใช้ฮอของกระทรวงเกษตรเพราะอะไร เพราะว่าณตอนนั้นฉุกเฉินอะไรก็ตามแต่คุณไปบรรยายเรื่องของความลำบากของประชาชน และหลายครั้งเวลาทำคลิปอะไรก็ตามเนี่ยคุณกันก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยมากออกสื่อก็พูดเรื่องความลำบากบ่อยมากซึ่งมันดีจะได้เห็นความลำบากจริงๆแหละแต่ในอีกแง่นึงก็คือว่ายิ่งอธิบายเรื่องความลำบากมากเท่าไหร่จะยิ่งได้รับเงินบริจาคมากเท่านั้น แต่ในมุมนึงอีกก็คือกองทัพโฆษกกองทัพที่ทางฝั่งพรรคประชาชนเนี่ยออกมาเปิดก็คือว่าโฆษกกองทัพก็ออกมาเปิดแล้วว่าจริงๆไม่ได้มีขาดแคลนอะไรเลยเรื่องของยุทธภัณฑ์เรื่องของอะไรเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนแต่บางทีพวกอินฟูอะไรเขาบริจาคไปก็ไม่อยากไปทำลายน้ำใจเขาในเมื่อเขาอยากจะให้ก็นั่นแหละรับไป ทีนี้ในงานวันแถลงเนี่ยเราจะเห็นว่าก็มีคำถามหลายอย่างที่คนถามไปแต่จริงๆเนี่ยผมก็มีคำถามกับคุณกันแล้วผมก็พิมพ์ลงไปใน ในแชทของสื่อเนี่ยสื่อเขาไลฟ์เนี่ยผมก็พิมพ์แต่สื่อน่าจะไม่เห็น ผมมีคำถามหลักๆสามคำถามกับคุณกันสามคำถามนี้สำคัญมากคำถามแรกก็คือว่าคุณกันเวลาคุณรับบริจาคเนี่ย เงินทั้งหมดที่คุณรับไปคุณเอาไปหักเป็นค่าใช้จ่ายค่าดำเนินงานค่าทีมงานเนี่ยเท่าไหร่ ค่าตากล้องค่าเดินทางค่ารถอะไรของคุณเนี่ยรวมแล้วมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่บริจาคไป เพราะว่าคนจำนวนมากบริจาคไปคือคาดหวังว่าให้ถึงปลายทางนะแต่เดี๋ยวจะต่อผมไม่ได้บอกว่าทีมงานห้ามมีเงินเดือนนะทีมงานมีเงินเดือนได้แต่มันมีข้อแม้อยู่อันนี้คือข้อแรกว่าคุณหักไปกี่เปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายคุณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะไม่เหมาะสมนะเพราะว่าคนบริจาคคือมันอยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ลำบากสถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก ประเด็นที่สองก็คือว่าวันนั้นแม่ทัพของกองทัพเนี่ยเขาพยายามขอให้คุณพอแล้ว ขอให้คุณออกไปเขาจะจัดการของเขาเองทำไมคุณถึงไม่พอใจเขาทำไมคุณถึงไปอัดคลิปไปแขวนเขา เอาลงโซเชียลเอาลง Facebook ของคุณแล้วก็เหมือนไปตำหนิเขาในแนวหาว่าเขาเอาหน้าอยากได้หน้า
มีผู้ใหญ่เบรกขอทำเอง ผู้ใหญ่ของทางทหารครับอยู่ที่กองทัพภาคสองด้วย ชีวิตความเป็นอยู่ของทหารชั้นผู้น้อยที่สุดแสนจะลำบากกับหน้าของผู้ใหญ่เนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน
แล้วก็อีหลอบเดิม พูดถึงความลำบากของกองทัพโอ้ทหารเขาอยู่กันแบบนั้นแบบนี้แต่หน้าของแม่ทัพเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้เกิดข้อเปรียบเทียบแล้วเอาเรื่องของความลำบากของทหารมาชูอีกแล้วเพื่อเอาแม่ทัพมาแขวนใช่หรือไม่แล้วณตอนนั้นก็ไม่พอใจกับแม่ทัพไปช่วงหนึ่งเลยจนกระทั่งกว่าจะมาจับมือกันมากินข้าวกันเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าแม่ทัพ เต็มใจจะกินข้าวด้วยหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าโดนประชาชนไม่พอใจหนักแล้วกลัวการสนับสนุนจะน้อยลงก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาแบบนั่งกินข้าวฝืนกินข้าวหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่ณตอนนั้นคำถามผมก็คือว่าณตอนนั้นเขาขอให้คุณออกแล้วทำไมคุณถึงไม่ออกทำไมคุณถึงฝืนอยู่ต่อ คือบางคนอาจจะวิจารณ์ไปถึงกองทัพว่ากองทัพคุณไปรับของเขาได้ยังไงแต่ความจริงแล้วลองดูสิฮะแม่ทัพเขาขอให้คุณกันพอนะ คุณกันยังจะเข้าไปอีกก็ยังจะเอาให้ได้เขาไม่ให้ก็เอาให้ได้เอาให้ได้เสร็จก็ไปแขวนเขาหาว่าเขาจะเอาหน้า แต่ไม่คิดว่าเขาอาจจะทำเพื่อความปลอดภัยหรือไม่เรื่องนี้สำคัญมากยังฝืนเข้าไปอยู่ดี ก็จะสอดคล้องกับที่โฆษกเขาก็บอกโฆษกกองทัพก็บอกแล้วว่าจริงๆก็ไม่ได้ขาดแคลนเรื่องยุทธภัณฑ์นะบางครั้งอาจจะมีเรื่องแบบลวดหนามเรื่องยางอะไรเล็กน้อยแหละแต่ถ้าเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยไม่ได้ขาดแคลน นี่ไงคุณการฝืนเอาเข้าไปเองซึ่งไอการฝืนขนาดนี้คือคุณมีผลประโยชน์อะไรหรือไม่เป็นคำถามว่าทำไมถึงฝืนขนาดนั้น นั่นคือสองข้อแรกข้อที่สามข้อสุดท้ายก็คือว่า คุณทำไมถึงชอบเอาชื่อคุณไปแปะท้ายรถแต่ละที่แต่ละที่ อย่างกองทัพเรืออ่าสนับสนุนของผมก็ไม่รู้ข้างในเป็นของอะไรนะแต่ก็สนับสนุนของให้กองทัพเรือทีกองทัพเรือก็ต้องใช้รถตัวเองไปขนขนเสร็จต้องแปะชื่อคุณกันยาวๆเลย อ่าสนับสนุนโดยมูลนิธิกันจอมพลังและ เอฟ ซี กันจอมพลังอย่างแรกนะฮะผมมีคำถามว่าไอการแปะพวกอ่าป้ายไวนิลหรืออะไรพวกนี้เป็นการแปะโดยคุณขอให้เขาแปะไหมทุกครั้งที่คุณบริจาคของให้กองทัพหรือให้ใครก็ตามมันไม่ใช่แค่กองทัพ หมายถึงรถขนดินอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีแปะชื่อแกหรือแม้แต่รถโฟล์คลิฟต์ อ่าโฟล์คลิฟต์ที่แกไปเช่ามาที่สื่อเอามาออกก็จะเห็นว่าแกจะนั่งขึ้นไปขับก่อนอ่านั่งขึ้นไปขับโฟล์คลิฟต์แล้วสื่อก็ต้องถ่ายแก อะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแกเอาสัญลักษณ์ตัวเองไปแปะทุกที่ผมก็เลยมีคำถามว่า ไอ้ป้ายพวกนั้นอ่ะ คุณขอให้กองทัพไปแปะให้ หรือคุณขึ้นไปแปะเองหรือกองทัพแปะให้คุณเอง คุณไม่ได้ขอแต่กองทัพแปะให้คุณเองอันนี้ผมอยากรู้มากซึ่งมันก็จะนำไปสู่คำถามถัดไปถ้าคุณตอบอันนี้ได้มันจะนำไปสู่คำถามถัดไปที่สำคัญมากเช่นกัน แต่เนี่ยแหละแต่ละอันแต่ละอันมันก็จะดูเป็นเอกลักษณ์ของแกของคุณกันจอมพลังเท่านั้น ต่อให้เขาเขียนว่ามูลนิธิแต่ชื่อมันก็ชื่อแกกันจอมพลังมันคือสัญลักษณ์ที่เชื่อมไปถึงแกอยู่แล้วแม้ว่าเขาจะอ้างถึง เอฟ ซี กันจอมพลังแล้ว เอฟ ซี คือใคร เอฟ ซี มันก็ดูไม่ได้มีตัวตนที่เจาะจงเฉพาะแต่อย่าลืมนะฮะคุณกันใช้ว่า เอฟ ซี กันจอมพลัง มันก็เหมือนเป็นการเอาว่าเงินพวกเนี้ยบริจาคโดย เอฟ ซี ของฉันแต่ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ คนอีกมากมายที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี คุณกันแต่เห็นว่าคุณกันลงไปช่วยในพื้นที่นั้นเขาก็เลยบริจาคให้ ผมเชื่อว่าเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็น เอฟ ซี คุณกันถึงจะบริจาคไปคุณจะใช้ว่า เอฟ ซี คุณของกันจอมพลังไม่ได้ แล้วไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าต่อให้ไม่ใช่คุณกันถ้าเป็นคนอื่นอย่างซองดูฮีเห็นไหมเดี๋ยวจะมีประเด็นซองดูฮีต่อซองดูฮีก็ลงพื้นที่ก็ได้รับเงินบริจาคมหาศาลเหมือนกันใครก็ตามที่ลงพื้นที่แล้วบอกว่าเปิดรับบริจาคจะไปช่วยกองทัพเนี่ย ได้รับเงินมหาศาลทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะว่าประชาชนเขาเป็น เอฟ ซี กองทัพเขาเห็นใจกองทัพอยากช่วยเหลือประเทศ เขาไม่ได้อยากช่วยเหลือเพราะว่าคุณกันไปลง แต่แม้ว่าโอเคมันก็ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแหละถ้าไม่มีชื่อเสียงประชาชนอาจจะโอนน้อยหน่อยแต่ก็มีแหละก็ต้องได้อยู่ดีแล้วถ้าคุณลงพื้นที่เป็นประจำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดังเองเดี๋ยวประชาชนก็บริจาคให้คุณเยอะชื่อเสียงมันสร้างได้ง่ายมากจากสถานการณ์ความลำบากที่ประชาชนกำลังเห็นใจ ได้รับเงินบริจาคมหาศาล เพราะฉะนั้นผมจะโยงกลับมาว่าคุณกันเนี่ยไม่ควรใช้คำว่า เอฟ ซี กันจอมพลังเพราะมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นการเอาดีเข้าแต่คุณกันว่า เอฟ ซี ของฉันเท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่นี่คือ เอฟ ซี ของประเทศ ของประเทศไทยอ่าก็คือประชาชนไทยเนี่ยร่วมบริจาคให้คุณไม่ได้แปลว่า เอฟ ซี ต้องบริจาคให้คุณ อะไรหลายอย่างเห็นไหมหรือแม้แต่หน้าเพจของคุณกันเนี่ยก็จะมีแต่หน้าเขาคนเดียวแทบทั้งหมดจะมีแต่หน้าเขา ทุกครั้งเวลามีบริจาคมีช่วยอะไรก็จะเอาหน้าเขาแปะข้างๆต่อให้เขาไม่ได้อยู่ในหน้างานนะเขาไม่ได้อยู่หน้าตรงนั้นเขาจะเอารูปของเขาจากที่อื่นมาแปะแปะแปะ เพื่อให้ดูเหมือนว่าเออมันสำหรับผมก็เลยมองว่ามันดูเป็นการบูชาบุคคลมากเกินไปทางที่เงินก้อนนี้คือเงินประชาชน ทีนี้มันจะโยงมาถึงอีกจุด ที่ชาวบ้านผมจะเห็นชาวบ้านเนี่ยเชียร์คุณกันเห็นใจคุณกันแล้วมองว่าคุณกันโดนกลั่นแกล้งคุณกันเนี่ยทำความดีช่วยเหลือคนมากมายโดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่ อาจจะมีที่สื่อไปสัมภาษณ์ก็โอ้คุณกันเนี่ยโดนกลั่นแกล้งขอบคุณคุณกันมากคุณกันช่วยเหลือประเทศแต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่คนที่ควรจะขอบคุณมากที่สุดคือประชาชนไทยเพราะว่าเขาบริจาคให้คุณกันไปลงพื้นที่อย่างที่ผมบอกไม่ว่าใครก็ตามที่ลงพื้นที่ไปแล้วเปิดรับบริจาคยังไงก็ได้ คนที่บริจาคไม่ใช่เพราะคุณกันแต่เพราะเขาอยากช่วยประเทศ ชาวบ้านควรจะขอบคุณประชาชนไทยที่เขาบริจาคไปต่างหากไม่ใช่คุณกันคนเดียวคุณกันอ่ะโอเคเขาออกแรงออกแรงก็ถือว่าน่าชื่นชมผมก็ชื่นชมคุณกันในหลายเรื่องก่อนหน้านี้เรื่องของหนุ่ม บี เอ็ม หนุ่ม บี เอ็ม ที่ไปเบียดตายายจำได้ไหมอันนั้นที่ผมก็เล่าเหมือนกัน ตายายขับรถกระบะแล้วก็ไปเบียดอันนั้นคุณกันก็ไปช่วยเหลือลงพื้นที่แล้วก็เล่นอย่างหนักเลยนะอันนั้นก็น่าชื่นชมนั่นแหละแต่อย่างกรณีนี้อันนี้คือเกินไปแม่ทัพขอให้พอแล้วด้วยแล้วหลายอย่างมันดูเหมือน มันผมกลัวนะผมกลัวว่าคุณกันจะเป็นการหาเสียงในตัวจากความขัดแย้งจากความลำบากคนผมกลัวจะเป็นแบบนั้นแต่คือปกติเวลาบริษัทองค์กรเขาบริจาคเขาก็จะมีเหมือนกันมีป้ายแต่เขาไม่ได้ติดตามรถอะไรขนาดนี้แบบคุณกันนะแบบติดโอ้โหทุกทุกเม็ดอะ รถคันนี้ก็ติดรถขนดินก็ติดรถของกองทัพก็ติดติดไปซะหมดแต่ถ้าเป็นบริษัทองค์กรเนี่ยเขามักจะถือป้าย เวลาบริจาคให้ไปกองที่ข้างหน้าเขาจะไปกองที่ของกองทัพอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะถือป้าย แล้วก็จะเขียนสนับสนุนโดยบริษัทนี้บริษัทนี้เงินเท่าไหร่ของอะไรบ้างประมาณนั้นแล้วก็ถือกันสองฝั่ง หลังจากเสร็จแล้วก็ปิดก็แค่นั้นก็เก็บเขาเก็บไว้เป็นพอร์ตของเขาว่าเออเขาเคยช่วยเหลือเขาเคยบริจาคหรือถ้าเป็นมูลนิธิก็เก็บเป็นข้อมูลแหละให้ประชาชนเห็นว่าเขามีช่วยเหลือนะอันนั้นเข้าใจได้ แล้วเวลามูลนิธิเวลาองค์กรเขาทำเขาทำเป็นทีมเวลาได้เขาจะได้เป็นทีมได้เป็นองค์กรแต่คุณกันทำเนี่ยมันเป็นชื่อคุณกัน มูลนิธิก็กันจอมพลังหน้าเพจก็หน้ากันจอมพลัง แต่เวลาออกไปหน้างานก็คนก็เห็นใจว่าโอ้คุณกันโดนกลั่นแกล้งคุณกันมีบุญคุณแต่ลืมไปว่าประชาชนไทยต่างหากที่มีบุญคุณ ประชาชนเขาหาเงินลำบากแทบตายเพื่อมาบริจาคให้ ให้กองทัพด้วย แต่สุดท้ายดันกลายเป็นว่าคุณกันดันกลายเป็นผู้มีพระคุณซะอย่างนั้น โดยประชาชน หน้างานเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงว่าคนที่บริจาคไปซึ่งคนที่บริจาคเนี่ยแหละคือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงควรจะขอบคุณด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่เขียนว่า เอฟ ซี กันจอมพลังควรจะเขียนว่าประชาชนไทย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า อ่ะคุณกันคนเดียว อะไรประมาณนั้นผมก็เลยมองว่าไม่เหมาะสมสิ่งที่คุณกันทำดูจะโยงถึงตัวเองถ้าทั้งหมดทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเสื้อเกราะเราจะเห็นว่าคุณกันก็มีการบริจาคเสื้อเกราะ เรื่องนี้มันจะโยงมาถึงซองดูฮี คุณซองดูฮีที่ผมก็เคยเล่าไปนั่นแหละที่เขาก็ลงพื้นที่ไปบริจาคแล้วก็ไปถ่ายรูปแต่งตัวคล้ายๆหน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ยบริจาคทีก็มีแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เอารถเข้าไปมีติดไซเรนด้วยนะติดไซเรนบนรถอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แปลกอะ แต่เขาก็มีการลงไปบริจาคซึ่งอันนี้แหละ สองท่านนี้แหละที่มันจะโยงมาถึงโฆษกกองทัพที่กรรมาธิการวันที่กรรมาธิการมีการถามกองทัพโฆษกกองทัพถามว่าเออเราเห็นประชาชนบริจาคไปเนี่ยมันเพียงพอหรอมันไม่เพียงพอใช่ไหมทำไมกองทัพถึงมีการรับบริจาคถ้าไม่เพียงพอมันก็สามารถขอสภาได้นะสภาสามารถให้ให้งบได้ แล้วปีนี้คุณไอซ์บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้ตัดงบทหารแม้แต่บาทเดียวทหารได้งบไปเต็มๆเพราะว่าเข้าใจถึงความลำบากว่าต้องสู้รบเขาก็ให้เต็มๆ แต่ก็งงว่าเออมันมีความขาดแคลนหรือยังไงโฆษกกองทัพก็เลยบอกว่าไม่เราไม่ได้มีความขาดแคลนอะไรแต่เพียงแต่ว่าบางทีเขาก็มีน้ำใจจะให้เราอะเขาเอามาให้เราแล้วเราก็จะไม่รับไว้มันก็ยังไงยังไงก็แนวๆเป็นน้ำใจที่รับไว้ แต่มันก็จะโยงมาถึงอีกประเด็นนะที่ของพรรคประชาชนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ต้องระวังถ้ามันไม่โอเคก็ต้องประกาศว่ามันไม่ได้รับมามันไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นว่า เหมือนเสื้อเกราะเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปซื้อได้ ทั้งที่มันเป็นของที่ห้ามมันเป็นยุทธภัณฑ์เป็นอาวุธชนิดหนึ่งถ้าทุกคนมีกันก็อันตรายนะแบบเวลาเราผมจะไปเป็นโจรอย่างเงี้ย ผมไปปล้นเสร็จผมใส่เสื้อเกราะเอาทีนี้ตำรวจทำอะไรผมไม่เข้าไง ตำรวจก็ไม่อยากแบบ ให้ผมจอดเลยก็เนี่ยพอผมไม่เข้าผมได้เปรียบตำรวจ ไม่เข้าสักทีผมก็ได้เปรียบตำรวจมันกลายเป็นวุ่นวายและยังไม่พอมันจะโยงไปถึงเรื่องของก่อการร้ายใครก็ตามอยู่ๆอยากจะขนพวกเสื้อเกราะ เพื่อไปรวมตัวการก่อการร้ายแต่พอตำรวจเจอตำรวจตั้งด่านอ๋อเสื้อเกราะเอาไปทำอะไรอ๋อเอาไปบริจาคทหารครับจบเลย อันตรายมากอันนี้คือสิ่งที่พรรคประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะในกรรมาธิการที่คุยกับทหารนะ เห็นว่าเขาตั้งข้อสังเกตได้ดีมากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ตอนแรกผมก็คิดไม่ถึงนะจนเห็นพรรคประชาชนเขาตั้งข้อสังเกตนี้เออมันมีเหตุผลอันตรายมากประชาชนไม่ควรครอบครองมั่วซั่วแบบนั้น ก็ถูกต้อง เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ว่าโยงมาถึงโฆษกกองทัพก็บอกว่าไม่ได้ขาดแคลน แล้วของเรามันมีมาตรฐานไงบางทีซื้อมามันไม่ได้มาตรฐานในประมาณนั้น